โอ้ยเนาะ Everything Jingle Bell กูพูดเรื่องนี้แล้วมึงก็จะไปหาเรื่องไอ้พิธีกรอีก ไม่อยากจะพูดหรอก ทำไมล่ะ มันไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ครั้งแรกและใช่ครั้งสุดท้าย แล้วนี่วันนี้เห็นออกอากาศไหม ไอ้พิธีกร พิธีกรที่ออกอากาศอ่ะ อุ้ยทำเป็นเศร้า ทำเป็นเศร้าแบบ เสียใจที่ทำไม่ได้ตามที่รับปากอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมึงดูหน้าผู้หญิง มึงดูหน้าผู้หญิง นั่นคือผู้หญิงที่เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว แล้วไม่มีดราม่าด้วย คอตึงเลย เขาไม่ได้รักแล้ว ผู้หญิงเขาไม่รักแล้ว และอีผู้ชายทำเป็นดราม่าจะไปคว้ามือเขามาจับ อีผู้หญิงสลัดมือเลย ฟึ่งอย่างนี้เลย อีผู้หญิงสลัดมืออย่างนี้เลย เขาไม่ได้โกรธ เขาไม่ได้อะไร แต่เขาไม่รักแล้ว คือการสลัดมือคือแสดงให้เห็นว่ากิริยาของเขาแสดงให้เห็นว่ามึงสกปรก สกปรก เขาไม่ให้จับมือ คุณเห็นไหม เขาหมด เขาคือการสลัดมือคือมึงอะสกปรก คือผู้หญิงอะรังเกียจผู้ชายแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้ผู้หญิงรู้สึกรังเกียจคุณได้เนี่ย กูบอกเลยว่าผู้ชาย ต่อให้มึงมีรถลัมโบกินี่เป็น 100 คัน มึงก็ไม่มีความหมาย ความรวยไม่ได้ช่วยอะไร หน้าตาก็ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วหน้าตามึงไม่เคยช่วยอะไรมึงได้อยู่แล้ว แล้วทำเป็นเจ้าชู้ หน้าตาก็ ขอโทษนะคะเธอ พิธีกรคนนี้ ฉันพูดตรงๆ ฉันไม่ได้บูลลี่หน้าตานะ แต่หน้ามึงอะไม่ได้หล่อเลย หน้าตาไม่ใช่พระเอก หน้าตาไม่ได้หล่อ แล้วหน้าตามึงเหียกมาก มึงไม่ควรจะทำตัวเจ้าชู้หรอก หน้าตามึงเหียกมาก ดั้งก็ไม่มี ดำก็ดำ เตี้ยก็เตี้ย ไม่น่าจะเจ้าชู้ได้เลย วันนี้ฉันเห็นในรายการ ฉันบังเอิญเผลอไปเปิดดูอะ รายการไอ้คลิปมันหลุด คลิปมันโหลดมา ปรากฏว่าผู้หญิงมันนั่งหน้าตึง ผู้หญิงนั่งอย่างนี้ ค่ะ ก็คือคิดว่านะคะ ก็คือคิดว่านะคะ หน้าตึง ผู้หญิงนั่งหน้าตึงอย่างนี้เลย คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ อย่างนี้ ผู้หญิงทำหน้าคอ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงทำคออย่างนี้เมื่อไหร่นะ นั่นคือผู้หญิงอะเด็ดขาดชิบหายเลย แล้วผู้หญิงรังเกียจแล้ว ผู้หญิงไม่รักแล้ว ผู้หญิงมีความรู้สึกว่ากูพร้อมที่สุดเลย กูดีใจมากเลยที่กูเซ็นใบหย่าอะไรอย่างนี้เลย ฉันบอกได้เลยนั่นที่สุด ต่อให้ผู้หญิงไม่พูดอะไร ต่อให้ไม่ยิ้มไม่อะไรก็ตาม ถ้าเกิดผู้หญิงทำคอตึงอย่างนี้นะ อันตรายแล้ว อีผู้ชายพยายามจะไปจับมือเพื่อที่จะมาดราม่าพยายามจะคว้ามือมาจับ พยายามจะคว้ามือมาจับเพื่อจะดราม่าผู้หญิงสลัดมืออย่างนี้ผู้หญิงสลัดมืออย่างนี้เลยสลัดมือ สลัดมือแบบว่ามันไม่สมควรอะ คือคุณหย่าแล้วคุณจะไปจับมือเขาไม่ได้ เพราะการหย่าแล้วแปลว่าเขาจะไปมีผัวใหม่แล้ว มึงซึ่งเป็นผัวเก่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นผัวเก่าดังนั้นมึงจะไปจับมือเขาไม่ได้มึงจะจับมือดราม่าไม่ได้ จำไว้นะคะผู้ชาย